เอ้ยหาเนี่ยเอาต้นเนี่ยเอ้ยเนี่ย อันตัวตัวน้อยตัวน้อย หนีบหนีบให้เอ้ยเลย มีเงินหน่อย เลย อ่ะ เอาเตียงคอบอกปูนะ ป้าให้ต้นน้ำเราแสนเนาะ
ใช้เอามาแต่เฮาก็สิใช้นำกันแหละ
นี่นี่เราเราเพิงนี่ถุงยางนั่นได้เอาถุงยางน้ำอา อ่าถุงยางนะ นี่เอ้ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวนะ มีเงินมีเงินน้อยหนีบใส่ใบใหญ่เราจังจังบริปิดหลายใบ เราจังโมเมื่อย
เนาะ
โอ้ปิดแสนหนึ่งนี่เบอร์ชีวิตมันเบิดนี่เงินหน่อยได้ฮะ
เออมีพอดีเด้อ
เพื่อเราไปเที่ยวไทยแบบเงินไทยเงินไทยนะ เงินกี่แบบเพื่อเราไปหาระดินอยู่บ้านเฮา เข้ามาแขนต้น
เบิดนะ
นี่นะกันนะเตียงเอาไม้ไม้อันต้นไม้บ่
นี่แหละได้แล้วได้แต่ลุงที่นี่แหละเออ
เออทำกันบ่
มีเนาะ
เลย
เอา เนาะ นี่ก่อน อ่า เฮ็ดต้นน้ำลุงก่อนเด้อพี่น้องไอ้บ้านนี่
ครับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะรถสุสุสุคน ก็ยินดีต้อนรับส่องสบุญบ้านนา อีกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ทางสบุญกะ สิมากินทานน้ำปูเนาะ มาซอยเวียกซอยงานเพิ่นหลังจากที่ว่าไปห่อกระต้มให้พี่น้องเอ้ย โอ้ทางหน้าเตียงก็มาน้ำดังคน ตามดังมาเหมือนกันเนาะ เป็นหมองเป็นเฮ็ดอยู่เขากินหมองได้ โอ้เพิ่นเวทกินอยู่พุ่นบ่ ไป มาซีไปหาทั้งพุ่นก่อน อืม โอ้ จะเห็นเพื่อนปู ทางหน้าเตียง โดยสบายดี
มาบ่
โดยทางมา เออ
ละลายเนาะ
พระแพรสิบวชน้ำปูบ่
เออบวชบ่
แท แทหัวไว้แท้ ฮะ โอ้คนอื่นแท้แล้วบ่ได้บ่ ยังเหลือแต่เพิ่นผู้เดียว อ๋อ เลย ไปสัน เข้าไปกินทานน้ำเพิ่นก่อน ไปเข้าไปอันในเพิ่นนะปฏิบัติแขนให้ไปไป ไป อืม เออเออน่ะอยู่อยู่พี่แหละทำไมมัน อ่ะ อืมน้องเพิ่นเฮ็ดอันน่ะสิเฮ็ดผายพวกแคนเนาะ อ่าให้พี่น้องเอ้ย น่าก็ให้เลย
ป้าก็มีแต่ให้กับให้โอ้ยอย่าให้อย่าให้เลยป้า
โดย ห้องให้น้ำได้ยา
อดทนอดทน
อดทนเนาะ
ไปแบบกระทันหันเนาะก็ได้ พี่น้อง ทำใจยังบ่ได้เนาะ
แม่น ทำใจได้ยาย ไปไป สบายไปพี่น้องเอ้ยอยู่โดนบ่ได้เนาะเป็นยาให้ก็ กันน้ำตาบ่อยู่ แบบจากไป กระทันหัน ไปช่วยพี่คนนี้พูดก่อน อยู่อันอดบ่ได้ <coughs> ไอ้ยายนี่คือนางเฉาให้ฉัน บ่มีหมองเข่าบ่เออ แผนกแม่ครัวเนาะ เออสบายดี หอยมือเจ้าของแพงไงเนาะ
มาหุงลายอยู่มาห่อได้มือจะ
เออ
ถ้ามาหุงหน่อยนี่สิห่อใส่อยู่
แม่น
แต่มันยังอยากให้เปลี่ยนได้เลยบ่
อืม แล้วมันมีดเข้า อืมป้ากินเห็นอยู่พูดป้า เออ <laughs> อืม เข้าไปอยู่ในบ่ได้เห็นเพิ่นให้ได้โอ้ให้น้ำเพิ่นบ่ได้
นั่นแหละสั่นกับเขานั่นไม่แล้ว
เห็นลาน เห็นลานเข้าไปว่ายังให้โอกเขา
อดบ่ได้
เออบ่ได้เหรอ
ทำมือแบบนี้แค่นี้
อืมคือลืมไปแน่เนาะ งานน่ะอืมไปแต่เว้น ไม่อ้วนกำลังสิมาไม่อ้วนนะ ไปแพ้ไปแทหัวน้ำลังโม หมู่ คันแทได้แล้ว ยังต่อยเอาอันน่ะห้างเพิ่งบ่น่ะห้างต่อ ขี้มิน ขี้มินเนาะ เรียนให้เดี๋ยวเราเพิ่นให้ซอยให้เปลี่ยนเพิ่นยังบ่ให้เปลี่ยนอยู่ อืม ซ้ำนี่แล้วเนาะ งามซ้ำนี่แหละ มุงมัน อายุละนะเฮาหลายคนช่วยกัน <laughs> ทางหน้าเตียงอยู่ในพุ่นเนาะบ่ได้เข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง อืม เห็นห้อยกระติกกำหน้ากำหลังอยู่นะ อ่ะเนาะ พอดีว่าสิว่ากำลังจับไว้สิห้องหงทางพ่อพ่อมา ทางอ่าวอยู่บ้านนั่นเป็นให้ ฝาก ไปสิฝากมากินทานน้ำปูบ่ อ๋อนี่เฟซเราเดี๋ยวเขาสิส่งเขาหาเจ้าอะนะแป๊บ ทางมือกล้องหน้าเตียงมาเลย เดี๋ยวชีน นี่ ทางอา อืม อ่าต้นยังว่างมีวะ ฮะ
เด็บเลย
โอ้เอาแต่เขาบ่มีเงินน้อยเขาอยากให้อัน เขามีเงินน้อยเขาแขนไปใหญ่รถก็ได้แล้วเนาะ
โดยได้อยู่ลูกเอ้ย
มึงหนีบใช่ถุงยางปะหนีบแฉนั่นบอกเลย
ใหญ่ก็ได้คือกัน
เอาต้นหนึ่งอะหนีบใช่ของม่วน
แต่ตัวกระบอกโลดลูกเอ้ย ใบใหญ่ก็ได้คือ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่ถุงยาง
กัน เฮา เฮา
แต่มึงก็บอกปะหนีบใช่
เราบอกเอา
เจ้าใส่ถุงยางแล้วก็เอากระเพื่อไป
บอกว่าต้นหนึ่งรถ
แต่ว่าผู้นั้นผู้นี้ว่าแจกนึงสิได้เออก็บ่ได้ทูบ
หนีบน้ำไผ่ก็ได้นะเจ้าก็พอบอกเพิ่นนะจ๊ะ
เอาเจ้าต้นหนึ่ง
บอกแล้ว
อืม เดี๋ยวใช่ยาแล้วนี่ใหม่ แล้วนั่งอยู่
เออหนีบแล้วเจ้าก็พอบอก
เนาะ
เออเดี๋ยวเราหนีบ
ฮะนี่เป็นอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้เอาเล่นหน้าเตียงเห็นหน้าเตียงใกล้ๆ เห็นหน้าเตียงก็ได้ เอา
ของมันหอด ไม่ดู
ฮะ บ่เฮายังบ่ได้บวชเพราะว่ายันมัน ไปหำร้องพิงบ่ทัน
โอ้ย
บางอันนั้นให้อันไอซิน อ่ะอ่ะ โอ้ยดี น้องเมฆ น้องเมฆเอ้ยหาเนี่ยเอาต้นเนี่ยเอ้ยเนี่ย อันตัวตัวน้อยตัวน้อย หนีบหนีบให้เอ้ยเลย มีเงินหน่อย เลย อ่ะ เอาเตรียมคอบอกปูเนี่ย ป้ายต้นน้ำเราแสนนะ
ใช้หามาแต่เฮาก็เฮ็ดใส่นำกันนะ
นี่นี่ละละเพิงนี่ถุงยางนั่นได้เอาถุงยางน้ำอานะ อ่ะถุงยางนะ นี่เอ้ยนี่นี่นี่ นั่นนะ บ่มีเงินบ่มีเงินน้อยอันนี้ใส่ใบใหญ่เราจังจังบ่ได้ปิดหลายใบ เราจังบ่เมื่อย
เนาะ
โอ้ปิดแสนหนึงนี่บ่ชีวิตมันเบิดนี่เงินหน่อยนะ
เออมีพอดีเด้อ
เพื่อเราไปเที่ยวไทยแบบเงินไทยเงินไทยนะ เงินกี่แบบเพื่อเราไปหาระดินอยู่บ้านเฮา เข้ามาแขนต้น
เบิดเนาะ
เนี่ยนั่นกันนะเตียงเอาไม้ไม้อันต้นไม้บ่
นี่แหละได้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 ลุงที่นี่แหละเออเป็นหยังดอก
เออให้กันบ่ เลย
เอา เนาะเฮ็ดนี่ก่อน อ่า เฮ็ดต้นน้ำลุงก่อนเด้อพี่น้องไอ้บ้านนี่ เฮ็ดต้นเฮ็ดกัน เนาะเป็นฮีตคองประเพณีชาวพุทธเฮา เนาะ นี่เนาะ นี่ ต้นสีทองคักจักดิ
เอาบ่
เนาะ ใหญ่ๆ มาดูมี เบิด ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านะ
เออ
อืม
งาม
อ่ะที่ก็ได้เย็นบัง คนเริ่มหลังมากินทานหลาย
ไป
อย่างนี่ใส่เพื่อบ่ให้เงินเก่าไว้ กันเวลาหนีบมันจะไม่ได้หนีบเงิน
บ่ฮอดบ่แรงดอก
เวลาหนีบเงินแต่แก้มันสิขาดเด้ เวลาเพิ่งหนีบ
บ่แรงกับตัวน้อยแก่ละ ขาดเลย เงินไทยนี่จากใบใหญ่กว่าเงินลาว
พี่น้อง ตัวคนกันจะองค์จะคนได้บวชน้ำเรา
ใบเช่าพันมีรถแบบง่าย อ่า
ไม่อยากลงบ่
นี่ ใบคือใบนี้
ไม่อ้วนกำลังมา สบายดีโอ้ย
ปวด หลายเติบหลายเติบ
เรียบร้อย หนีบน้ำกันก็ได้นะเตียงคู่กันเลย โดย มันเบิดอ่ะเราเพิ่งเบิด
ตัวนี้เบิด
เบิด
เอาบัดนี้
อืม
เด้อลุงเด้อบัดนี้เนาะทางลานกับป้าบุญ อ่าเฮ็ดต้นให้ อ่าผู้ละต้นเลยนี่อ่า
ขอบอกเราหน่อย อย่าได้นอนสบาย
เออเด้อบาดนี้เฮาเฮ็ดต้นเฮ็ดกำให้แล้วก็ อ่าเงินก็มีแต่เงินไทยนี่เจ้า อ่าบัดไปเที่ยวฝั่งไทยเอาไปซื้อเด้ออยู่ฝั่งไทยหั่นอ่า สะดวกสบายอยู่ดอก เอาทั้งเงินไทยเงินลาว บ่ต้องเป็นห่วงเป็นใยหยังบาดนี้มีครบเบิดเลย เดี๋ยวจะมีเงินดอนใส่เอาให้เบิดก่อนบ่เตียงก็ได้ อ่า เด้อเด้อลุงเด้อบ่ต้องเป็นห่วงลูกหลาน
อืมบ่เป็นห่วงว่าย่ายากอะ
อ่าป้ากันนั่นแหล้ว
ในลูกหลานสิเบิ่งดอกติ
เบิ่งเป็นแยงดอกบ่ต้องเป็นห่วงเป็นใย
อืม อ่าเรียบร้อยบัดนี้
เนาะ
อ่าทาง
แต่ ตอนบ่ายนั่นแหละก็ไปส่งสการแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ
อืม แต่พอ
เต็มกำมันติ
เงินใบเดียวได้เต็มกำบ่
เออมันก็ยากแน่เนาะว่าหลายเนาะ
เลย
เงินใบเดียว
ย่าได้กินข้าวอยู่บ่เจ้านะ ก็บ่กินข้าวแน่เนาะ
เราคิวอยู่ซะจิเนาะเราบ่คิวนะ
เออ กินข้าวนำแล้วย่าไอ้เจ้ากะ
สองมื้อสามมื้อเลยแต่ละเสีย
อืม
เดี๋ยวนึงงานนี่ก็ได้ เรามาจะกินว่ามัน อยากมัน
กินแล้ว เราไปแล้วเราไปดีเลย
ไปไปโทษหลาน
เราบ่ได้เชื่อว่าเราเสียนะ ตอนหาโมงแรกยังนั่งนำกันอยู่เฮือนหน้าเตียงอยู่
บ่ได้มืออะไรมือละเสียข้าวประกาศตอนเช้า
เนี่ย
นอนคืนคืนได้เนาะมือแจ้ง
อ๋อ อืม เนี่ย อืม แน่มีแต่ผู้อยู่แน่ สู้ๆอืม ผู้ไปก็สบายผู้อยู่ได้เข้มแข็ง นี่ก็คนที่มา กินทานนำมีเงินแล้วก็มีข้าวเนาะ อันนี้ อ่าก็สิได้ออกข้างนอกก่อน ย่างพี่ก็นั่งไห้อยู่ผู้เดียวเช็ดน้ำตารวดๆอยู่ <coughs> นี่จะเป็นเอื้อยเป็นเอื้อยเมียเป็นเอื้อยเมียผู้เสีย หายาเอ้ยเดี๋ยวเขาให้น้ำเจ้าเลย เห็นกันคู่มือเนาะ
เอาใช้ผู้เดียวนี่
ได้กกเหงาทางงานก็ทั้งนี้ก็มีแต่เดือผู้เดียวก็ไปปะเลย
เอาใจเพิ่นผู้เดียวนี่ว่า ไปป้าจ้ะ
อะไรใช่ ผู้มาอยู่ก็เข้มแข็งผู้ไปก็ไปดี
ชุกาแน่ฮอนมือกันไป มันจะอดบ่ได้แล้วที่ฮอดเนาะ
แม่แต่ว่าก็พยายามอดอยู่มันน่ะอดบ่ได้
อดอยู่อดบ่ได้
อ่ะเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกก็ได้ยาเด้อ โอ้ย อ่ะเนาะ ที่นี่ทั้งสบุญกับเบาเตียงก็ได้มาหอยต้นเฮ็ดต้นน้ำพุปูหอยพี่น้องเลย เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน เป็นเฮ็ดผ้าเข้าตรงนี้เนาะ ผ้าเข้าคือนั่น ผ้าเข้าตอนนะครับเพนทางครูบาเพิ่น อืม หนึ่งเฮ็ดเอาตุ อืม นี่เตรียมมาตอนเพนนี่บ่นี่นะตุ
ตอนเพล
ตอนครูบาเพิ่นขึ้นมานี่
ตอนเป็น
อืม
เป็นยังบ่ได้เอามาครบเบิดนะหาก็เอามาเท่านี้ กำลังแต่งกำลังเลิก
โอ้ย นี่ของหวานของข้าวเนาะ อ่ะค่ะ เดี๋ยวออกข้างนอกก่อนบาดนี่ อยู่แล้วก็ อดบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะโอ้แขกคนมากำลังเป็นผู้แน่ นางพี่แน่ ไปเบิ่งให้ไม่อ้วนตำหุ่งก่อนบาดนี่ อืม อ่ะ
ไล่ไปยังว่า
มาเลย
ไปนะ
มันไงคักแท้เนาะ
เสียกัดแท้แล้ว
ปลาแดกกับปลาแดกปรุงบ่
ปลากระปูร้อยนะ
ปลาแดกปรุงเลย
อืมซื้อมาตอนนั้น
อืม เตรียมไม่ตามตอนเที่ยงเนาะ
บุญแล้วไม่รู้เตน สาวพันลุงแตน
คนตายเลยสิขาตั้งแต่ตายน้ำ มันนี่บ่ขาชัด <laughs> พอตายยังพอแห้งได้ยังโศกเศร้าอยู่แมนหากินตังหุงพอ
เออนั่นแหละยันทั้งบุญกับทั้งเพิ่ม ว่ากินก็ต่ำ
คุย
ไข่ทำดิไข่ได้บุญเลยไข่หรอหมูมันไม่มีไข่ไข่แล้ว
ใครยังกระยามื้อนี้
ขางหน่อยหน่อยนั่นนั่นเนาะ
ใครก็บ่กินนะ
ใครก็บ่กินมื้อนี้
เล่าแล้วบ่ได้
เว้นบ่
อืม โอ้ยกินแล้วคักอยู่เนาะสูงคัก
มาเฮ็ดอยู่เฮือนเพิ่นเด้
เงินสไลด์เพิ่นเพิ่นแม่สไลด์
เพราะว่าพื้นที่เฮือนเรามันก็บ่มีเลื่อนเนาะ
แม่
บ่มีเลยแหละเบิดเลยแหละ
แม่นเท่านั้นนะติ
บ่บ่อนมาเฮ็ดก็ตั้งคักแน่มันแบบว่ามันสูงความ
อืมชูภาษาจ้านเนาะ
มันเข้ามาก็ง่ายก็ได้
คันว่า ต่ำนี่ห่วยมาแล้วเจ้า
อืม
ฉีดเพิ่นเฮ็ดอยู่ใช้ค่ะ
นั่งอยู่อยู่นี่เห็นใครแน่ให้อยู่ในนี่อดบ่ได้
แม่น
ยังเอ้อเอายัง
บ่วง
ได้บ่เอาบ่ได้บ่ เออ พอบ่
หมักนาวใส่เลยใส่หมักนาวเลย
มักนาวอี
เนี่ยก็ทางไปอ่ะ
เอาไปเบิดเลย
ไปบ่ได้ยกให้บ่ได้ อ่ะ ไปสัน เออโอเคให้แม่เดี๋ยวช่วยแม่อ้วนก่อนบัดนี้เนาะให้แม่อ้วนสบายดีเด้อแม่อ้วนเด้อ โดยไปไปได้สาวแก้วเอ้ยโดยสบาย
สบายด
โดยีไป เนาะวันนี้ก็ได้เข้าไปต้นในการเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่แต่รอถ่าย่อข่าวตอนเที่ยงให้พี่น้องให้บัดนี้เนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะโดยคลิปนี้ไปแล้วไว้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ